สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง 9pytube อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าจอมอนิเตอร์ Dell นะครับ รุ่น U2419H นะครับผม เป็น จอที่แบบว่าขอบบาง นะครับ ก็ โดยสเปคก็จะเป็นแบบ Full HD นะครับ แล้วก็ความถี่ 60 Hz นะครับผม ซึ่ง ก็เหมาะกับการใช้งานพวกกราฟิกนะครับผม คือผมอยากได้จอเสริมอยู่พอดี แล้วก็หาข้อมูลครับ จนได้พบเจ้าจอรุ่นนี้ครับ ค่อนข้างตรงใจ แล้วจังหวะไปเจอ flash sale ใน Shopee นะครับ ก็จาก 7,490 เหลือ 6,150 ถือว่าราคาดีเลยนะครับ ก็เลยจัดมาเลยครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า เจ้า Dell รุ่นนี้ครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ หลังจากการเปิดกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะพบกับชิ้นส่วนของจอนะครับ โดย อันแรกก็จะเป็น DisplayPort นะครับ แถมมาให้ นะครับ DisplayPort นะครับ หัวมันจะคล้ายๆ HDMI หน่อยนะครับ แต่ว่า ตัวหยักมันจะมีแค่หยักเดียวนะครับ มาอันนี้ก็จะเป็นสาย USB นะครับ ไว้ต่อ จอมาที่ตัว PC นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ ฐานรอง อันนี้ก็จะเป็น ตัวข้อต่อจอนะครับ ไว้ต่อกระฐาน เสียบปุ๊บ โอเค อันนี้เป็นสายไฟนะครับ สายไฟจอ มาครับก็ เป็นตัวจอนะครับ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเลยนะครับเนี่ย เวลา จับจะต้องระวังหน่อยนะครับ ผมตะแคงให้ดูก่อน ตัวจอก็จะใส่ ได้ในพอร์ตของ HDMI แล้วก็ DisplayPort นะครับ 2 พอร์ตนี้ อันนี้ DisplayPort เหมือนกันนะครับ ก็คือจะมี 3 ช่อง HDMI 1 แล้วก็ DisplayPort 2 ช่อง อันนี้เป็นช่อง USB นะครับ 3.0 หมดเลย นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะมาต่อตรง ฐานจอให้ดูกันนะครับ เราก็ใส่ ตัวข้อต่อกับ ฐานนะครับ ให้มันตรงล็อกที่มันให้มาเลยนะครับ ก็เสียบได้เลย นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปหมุน น็อตข้างล่างนะครับ เพื่อให้มันติดให้แน่นนะครับ มันจะล็อกให้เราเลย นะครับ นี่นะครับ ฐานแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็วัสดุอย่างดีเลย อันนี้ก็เลื่อนได้นะครับ เดี๋ยวว่าต้องใส่จอนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังก่อน นะครับ มันก็จะเสียบกับ ตัว ที่มันยื่นออกมานะครับ เราก็เสียบเข้าไปได้เลย นะครับเนี่ย พอดันปุ๊บมันจะดังแก๊กให้เลยนะครับ ก็คือมันก็จะล็อกให้อัตโนมัติเลย จอ สามารถ เอียงได้ นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทสหน้าจอให้ดูกันนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการเทสหน้าจอมอนิเตอร์นะครับ อันดับแรก ในการซื้อจอนะครับ เราก็มาต้อง มา test ตัวพิกเซลนะครับ ว่ามันมีตัว dead ที่แบบจุดเสียหรือเปล่านะครับ ก็แนะนำว่าให้เข้ามาที่เว็บ นี้ดูนะครับ lcdtech.info นะครับ หรือ search ใน Google ก็ได้ครับว่า test dead pixel นะครับ มันก็จะมา ลิงก์ที่หน้าเว็บไซต์อันนี้นะครับ ก็ เวลาเราเช็คนะครับ มันก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่า เปิดหน้าจอสีขาวทั้งหมดนะครับ มันก็จะเป็นจุดดำๆนะครับ ถ้าเป็นหน้าจอสีดำก็จะเป็นจุดสีฟ้านะครับ เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมา test กันดูก่อน นะครับ ว่ามันจะมี ตัว dead pixel ในหน้าจอนี้หรือเปล่านะครับ ก็กดที่ Start Test ได้เลย นะครับ ก็อันนี้หน้าจอสีขาวหมดเลยนะครับ ก็ลองไล่ดูครับ จากบนลงล่างนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ กวาดสายตาดูนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าปกติก็กด space bar ครับ เพื่อเปลี่ยนหน้าจอ อันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ test ดูนะครับ ถ้ามีจุดสีฟ้าก็คือเป็น dead pixel นะครับ สีแดงนะครับ สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ ก็ test จนครบนะครับ แล้วก็ ถ้าปกติก็โอเคก็ใช้งานได้เลยนะครับ